วันนี้จะพามารู้จักกับดิจิม่อน3ทหารเสือผู้ใช้ปืนในการต่อสู้ได้อย่างช่ำชอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับเป็นประเด็น รีเควสมานะครับว่าอยากดูดิจิม่อน3ทหารเสือหน่อยครับเพ่นะตอนที่ผมทำคลิปของ Crack Team ไปนะครับซึ่ง Crack Team เนี่ยเป็นพวกแบบดิจิม่อนมังกรจักรกลเลยนะครับที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากๆนะแล้วก็ตอนนั้นมีการพูดถึงกันดรามอนนะครับซึ่งกันดรามอนเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน Crack Team ครับแล้วก็เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ3ทหารเสือด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาคุยให้ฟังนะครับว่าดิจิม่อน3ทหารเสือเนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วก็ข้อมูลเป็นยังไงเนาะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าดิจิม่อนที่คุยในคลิปนี้จะมีแค่3ตัวเพราะว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลมามันมีดิจิม่อนอีกสักประมาณ5ตัวนะครับที่สามารถคุยข้อมูลเสริมเข้ามาในคลิปนี้ได้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปรู้จักรายตัวก่อนเนาะว่า3ทหารเสือเป็นยังไงแล้วก็ดิจิม่อนที่เกี่ยวข้องอีก5ตัวที่เหลือเนี่ยเอาไว้ตอนท้ายนะครับซึ่งดิจิม่อน3ทหารเสือนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าพวกเขาอ่ะเป็นดิจิม่อนที่มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนเป็นหลักนะแต่ละตัวเนี่ยจะมีการแบบใช้อาวุธที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ว่าการใช้อาวุธปืนของพวกเขาเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็ดูทรงพลังมากเลยนะครับก็คือแบบใช้ปืนเก่งนั่นแหละในการต่อสู้นะครับซึ่งไอ้3ตัวนั้นก็จะมีเป็นเบลสตาร์มอนแม็กนาคิดมอนแล้วก็กันดรามอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์ของเจ้า3ตัวนี้ก่อนละกันเนาะตัวแรกเลยเนี่ยผมให้เป็นเบลสตาร์มอนนะครับคือเบลสตาร์มอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมนุษย์ปีศาจประเภทไวรัสนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ใช้ปืนคู่ครับผมแล้วก็มีฉายาว่าเบลเซฟมอนเลดี้ครับซึ่งก็เทียบแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นร่างหญิงของเบลเซฟมอนแต่ว่าเท่าที่ผมอ่านข้อมูลดูแล้วเบลสตาร์มอนกับเบลเซฟมอนก็เป็นคนละคนกันครับแค่ว่าตัวของเบลสตาร์มอนเขามีการแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรเงี้ยมีความคล้ายกับตัวเบลเซฟมอนนั่นเองนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ใช้ปืนคู่ที่มีชื่อว่ารีโซมาเดลอดครับรีโซมาเดลอดนี้เป็นปืนที่สร้างสรรค์โดยวาลคานัสมอนนะครับซึ่งวาลคานัสมอนเขาก็มีการสร้างปืนเบเลนเฮนาให้กับเบลเซฟมอนใช่ไหมซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นภาษาสเปนนะครับปืนเบเลนเฮนาของเบลเซฟมอนจะมีความหมายว่าปืนมะเขือม่วงส่วนริโซมาเดลอดของเบลสตาร์มอนนะครับจะมีความหมายว่ารากบัวนะครับผมเรียกว่าเป็นปืนมะเขือม่วงกับปืนรากบัวกันเลยทีเดียวนะแล้วความสัมพันธ์ของปืนเบเลนเฮนากับปืนรีโซมาเดลอดนี้นะครับเขาเป็นปืนที่มีความสัมพันธ์เหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับเรียกว่าคลานตามกันมานะครับวอลคานัสมอนเขามีการสร้างขึ้นในเวลาที่มันไล่เลี่ยกันนั่นเองนะครับตัวของเบลสตาร์มอนต้องบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะอัธยาศัยดีนะครับสนิทกับดิจิมอนตัวอื่นได้ค่อนข้างง่ายโดยเฉพาะถ้าเป็นแบบพวกดิจิมอนที่มีการใช้ปืนอะไรพวกนี้เขาจะค่อนข้างสนิทง่ายเนาะเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ชอบใช้ปืนเวลาพวกเห็นดิจิมอนที่ใช้ปืนในการต่อสู้อะไรพวกนี้ก็จะรู้สึกว่าเข้ากันได้ง่ายนะครับและเขาก็จะมีฉายานะครับซึ่งแม็กนาคิดมอนซึ่งเป็นหนึ่งใน3ทหารเสือเหมือนกันเนี่ย ตั้งให้กับเบลสตาร์มอนนะครับก็คือจะเป็นน้องเบลโกะนั่นเองแบบดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะซึ่งเขากับเบลเซฟมอนอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนละคนกันเนาะแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้บอกว่าเป็นพี่ชายน้องสาวหรืออะไรยังไงนะครับแต่ถ้าอ้างความสัมพันธ์ของปืนของทั้งสองตัวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเบลสตาร์มอนเป็นเหมือนกับน้องสาวของเบลเซฟมอนก็แล้วกันแต่เขาสองคนเนี้ยไม่ได้สนิทสนมกันขนาดนั้นนะครับคือเขาก็มีการวางตำแหน่งความสนิทที่ค่อนข้างจะเหมาะสมไม่ได้แบบไปไหนมาไหนด้วยกันก็คือแบบพอจะพูดคุยกันได้แต่ไม่ถึงขั้นแบบสนิทอะไรมากมายนะครับซึ่งเบลสตาร์มอนนะครับร่างกายของเขาก็คือจะมีเป็นเหมือนกับชุดต่อสู้เนาะชุดสูทหนังที่เป็นแบบสีดำทมิฬเลยเนาะแล้วก็เขาจะมีปีกด้วยซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้เขาสามารถที่จะเคลื่อนที่ในการต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่วนอกจากนั้นแล้วเขาจะมีเป็นผ้าพันคอสีดำซึ่งผ้าพันคอสีดำนี้นะครับว่ากันว่าสามารถทำให้เบลสตาร์มอนเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วสามารถปรับวิถีการเคลื่อนที่ของเบลสตาร์มอนให้สอดคล้องต่อการต่อสู้ที่ต้องมีการบุกรุกหรือต้องการตั้งรับอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับท่าไม้ตายของเบลสตาร์มอนนะครับท่าแรกจะมีชื่อว่า Fire Bullet ครับ Fire Bullet ก็คือเป็นการยิงปืนออกจากรีโซมาตลอดนี้นะครับหรือก็คือปืนที่มีชื่อว่ารากบัวนี่แหละครับผมในการ homing นะครับนำวิถีโจมตีใส่ศัตรูโดยที่มันจะโจมตีใส่จุดตายของศัตรูนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นปืนรากบัวที่สามารถส่งศัตรูไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยทีเดียวนะนอกจากนั้นแล้วนะครับผมปืนรีโซมาตลอดนี้นะครับสามารถปรับสภาพกลายเป็นมีดได้ด้วยเหมือนกันซึ่งพอปรับสภาพกลายเป็นมีดปุ๊บเนี่ยเบลสตาร์มอนจะสามารถใช้ท่าไม้ตายโจมตีที่มีชื่อว่า Double Claw ได้นั่นเองครับแล้วนอกจากปืนที่เขาพกอยู่เป็นปืนคู่2อันนี้แล้วนะครับผมที่ส้นรองเท้าบูทของเบลสตาร์มอนนะครับยังมีปืนแอบซ่อนไว้อยู่ซึ่งปืนนี้นะครับผมสามารถใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อว่า Hurricane Blitz Shot ได้ครับซึ่ง Hurricane Blitz Shot นี้นะครับเป็นการยิงกระสุนรัวกระหน่ำออกมาจากส้นรองเท้าบูทของเบลสตาร์มอนกระหน่ำโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นแม็กนาคิดมอนนะครับแม็กนาคิดมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมนุษย์มังกรประเภทไวรัสครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมมองไม่ค่อยออกเลยว่ามันเป็นมังกรนะแต่ว่าเขาก็จะมีพวกอาวุธปืนต่างๆติดตามตัวนะครับสมกับเป็น1ใน3ทหารเสือนั่นเองเขาเป็นดิจิมอนที่เดินทางไปทั่วโลกดิจิตอลนะครับคือเหมือนกับว่าเดิมทีแล้วภูมิหลังของแมกนาคิดมอนเนี่ยเขามีพวกพ้องที่พลัดพรากจากกันแล้วก็เขาต้องการเดินทางไปทั่วโลกดิจิตอลเพื่อที่จะได้เจอกับเพื่อนพ้องเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นดิจิมอนที่เลือดร้อนนะครับเวลาที่ไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยก็มักจะไปมีเรื่องชกต่อยไปมีเรื่องต่อสู้กับดิจิมอนที่นู่นที่นี่เรียกว่าเป็นตัวนำปัญหาไปสู่พื้นที่ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ด้วยความที่เขาค่อนข้างจะเลือดร้อนใช่ไหมเขาก็จะยึดถือตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนี้นะครับไม่ค่อยจะฟังใครสักเท่าไหร่แต่ว่าในอีกทางหนึ่งเขาก็เป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะนึกถึงพวกพ้องนะครับให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนพ้องของเขาจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเดินทางของเขามันดูยิ่งใหญ่นะคือแบบเดินตามหาพวกเพื่อนพ้องที่พลัดพรากจากกันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้กลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าหนึ่งในพวกพ้องของเขานั้นจะเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่ารีโวมอนครับรีโวมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนแค่ร่างโตเต็มวัยนะแต่ว่า ตัวของแม็กนาคิดมอนเนี่ยไปเจอกับรีโวมอนแล้วก็มีการแบบมโนเข้าไปนะครับคิดไปเอง หรือก็คือเข้าใจผิดว่ารีโวมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน เป็นดิจิมอนที่เป็นสายพัฒนาสปีชีส์อะไรเงี้ยที่มีความคล้ายกันก็เลยได้กลายเป็นเพื่อนกันโดยบังเอิญนะครับซึ่งตัวของไอ้แม็กนาคิดมอนเองเนี่ยก็เป็นดิจิมอนที่ชอบการต่อสู้ชอบการดวลกับดิจิมอนแบบ1ต่อ1นะครับโดยเขามีความเชื่อว่าการแลกกระสุนปืนกันมันคือมารยาทที่ควรแสดงต่อกัน แล้วก็เป็นการชี้วัดศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดิจิมอนตัวไหนที่เจอกับแม็กนาคิดมอนแล้วเจอแนวคิดนี้เข้าไปก็อาจจะลำบากใจนิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งการต่อสู้กับแม็กนาคิดมอนที่เป็นถึงดิจิมอนร่างสุดยอดเนี่ยก็อาจจะจบลงที่ความตายได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความอันตรายของตัวแม็กนาคิดมอนได้เหมือนกันเนาะการโจมตีของแม็กนาคิดมอนนะครับผมมีท่าไม้ตายถึง3ท่าเลยนะครับท่าแรกคือเขาจะเอาปืน machine gun ขนาดเล็กนะครับซึ่งจะติดอยู่ที่เอวของเขาเนี่ยออกมาโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งการโจมตีด้วยปืน machine gun นี้นะครับจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Bullet Trigger ครับซึ่ง Bullet Trigger เนี่ยเป็นการยิงกระสุนที่สามารถฝังเข้าไปที่ร่างกายของศัตรูแล้วร่างกายของศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากภายใน ซึ่งก็จะทำให้ศัตรูทรมานจนถึงขีดสุดนั่นเองนะครับบางตัวทนไม่ได้ก็ต้องจบชีวิตลงด้วยท่าไม้ตายนี้เลย ส่วนท่าไม้ตายท่าที่ 2 ของแมกนาคิดมอนนะครับคือเขาจะใช้ไอ้ผ้าพันคอที่มีลักษณะเป็นเหมือนปีกมังกรเนี่ยแหละครับพยุงตัวเองขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็จะใช้ปืนที่อยู่ตรงขาของเขากระหน่ำยิงโจมตีใส่ศัตรูจากบนฟ้าเหมือนห่าฝนนะครับซึ่งลักษณะของกระสุนที่ออกมาจากปืนของแมกนาคิดมอนอันนี้นะครับจะเป็นทั้งกระสุนปืนพลาสมาแล้วก็เป็นกระสุนจริงๆครับท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่า Happy Bullet Showering ครับผมท่าไม้ตายนี้ถือว่าเป็นท่าไม้ตายขั้นสุดยอดของแมกนาคิดมอนเลย ที่เขาจะสามารถใช้กวาดทุกสิ่งที่อยู่บนพื้นดินบริเวณนั้นให้กลายเป็นหน้ากลองได้นะครับฟังจากการอธิบายชื่อท่าแล้วก็คงมีประสิทธิภาพแบบนั้นได้แหละครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับอันนี้เป็นท่าลับของแมกนาคิดมอนนะครับค่อนข้างจะเป็นปริศนาอยู่เหมือนกันเนาะท่าไม้ตายมีชื่อว่า Chaos Triangle ครับผมซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยครับแมกนาคิดมอนต้องมีการเติมเต็มเงื่อนไขอะไรบางอย่างเงื่อนไขพิเศษเนี่ยถึงจะสามารถใช้ท่าไม้ตายนี้ออกมาได้นะครับก็เป็นการอธิบายท่าแค่นี้เลยก็เลยไม่รู้ว่าท่าไม้ตาย Chaos Triangle เนี่ยมันมีท่าโจมตีเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายท่านี้ยังไงนะตัวต่อไปนะครับผมทหารเสือคนที่3นะครับก็คือกันดรามอนนั่นเองครับกันดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบ machine ประเภทไวรัสนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นมังกรเครื่องจักรนะครับแล้วก็มีปืนติดตั้งตามตัวเต็มไปหมดเลยครับผมเขาเป็นดิจิมอนที่อยู่ในสังกัด Crack Team นะครับแล้วก็อยู่ในสังกัดของ3ทหารเสือนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Crack Team เขาจะทำงานเป็นหน่วยแนวหน้านะครับในการกวาดล้างศัตรูคู่กับมูเกนดรามอนครับผมอันนั้นคือในฐานะ Crack Team เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในฐานะของ3ทหารเสือเนี่ยเขาก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งแหละครับที่มีความสามารถในการใช้ปืนกวาดล้างศัตรูได้เหมือนกันเนาะจุดต่างของกันดรามอนกับมูเกนดรามอนคือเขาเป็นดิจิมอนที่มีปืนที่หลากหลายรูปแบบกว่ามูเกนดรามอนแต่มูเกนดรามอนจะมีพลังทำลายล้างที่สูงกว่าเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า กันดรามอนเขาจะมีความสามารถมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงกว่ามูเกนดามอนหลายเท่าเลยนะครับขนาดที่ว่าเขาสามารถย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ในพริบตาเพราะว่ากันดรามอนเองเนี่ยเขามีเหมือนเป็นไอพ่นติดอยู่ตามตัวด้วยเนาะซึ่งไอพ่นเนี่ยก็น่าจะช่วยในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วของเขาได้เหมือนกันนะครับว่ากันว่าตัวของกันดรามอนเองเนาะเขาจะมีการเหมือนกับใช้อาวุธปืนในการยิงนู่นยิงนี่แล้วก็มีการเติมกระสุนอยู่ตลอดเวลาซึ่งการยิงปืนอย่างต่อเนื่องการยิงปืนอย่างสม่ำเสมอของกันดรามอนทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนกับจะมีกลิ่นดินปืนอยู่ตลอดเวลานะครับดิจิมอนทั่วไปก็อาจจะสังเกตได้จากกลิ่นนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีกลิ่นดินปืนแบบแรงๆมาเนี่ยแสดงว่ากันดรามอนอยู่บริเวณใกล้ๆนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นดิจิมอนที่พร้อมรบอยู่ตลอดเวลาในส่วนของท่าไม้ตายของกันดรามอนก็มี3ท่าครับท่าแรกมีชื่อว่าเดลบริสนั่นเองครับเดลบริสนะครับเป็นการใช้ปืนที่อยู่ที่แขนทั้งสองข้างของเขาในการยิงโจมตีศัตรูนะครับซึ่งอันนี้เป็นการเล็งที่จุดตายแล้วก็ยิงให้ศัตรูตายในทันทีนั่นเองครับแล้วก็ท่าที่2นะครับท่านี้เรียกว่ามีความโหดมากเลยท่าไม้ตายมีชื่อว่า Pressing Royce ครับผมซึ่ง Pressing Royce นะครับเป็นท่าที่กันดรามอนเขาจะเหยียบศัตรูให้ราบกับพื้นดินแล้วก็เอาปืนที่อยู่ที่ตัวของเขาเนี่ยกระหน่ำยิงโจมตีศัตรูในระยะประชิดนั่นเองนะครับและท่าไม้ตายสุดท้ายนะครับผมท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่าเกเวลชูเบลเมอร์ครับเกเวลชูเบลเมอร์นะครับเป็นท่าไม้ตายที่กันดรามอนจะใช้ปืนทุกกระบอกที่อยู่ที่ร่างกายของเขานะครับกระหน่ำยิงโจมตีใส่ศัตรูซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีเจาะจงบางตัวด้วยนะเป็นการโจมตีที่สามารถสะบัดปืนไปรอบทิศได้นะครับนั่นหมายความว่าต่อให้ศัตรูมารุมโจมตีกันดรามอนเป็นฝูงแต่ถ้าเจอท่าเกเวลชูเวลเมอร์เข้าไปก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับสามารถกำจัดศัตรูเป็นกลุ่มได้ในพริบตาเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ3ทหารเสือนะครับเรียกว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับมันน้อยที่จำนวนตัวด้วยเพราะว่ามันมีแค่3ตัวนะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้คลิปจบเร็วเกินไปผมมีข้อมูลมาเสริมให้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวที่ผมเอามาเสริมให้นะครับมันจะมีทั้งสายพัฒนานะครับร่าง X Antibody แล้วก็ดิจิมอนที่เกี่ยวข้องกันซึ่งผมจะบอกว่าดิจิมอนที่สามารถหาสายพัฒนาได้ที่เป็นแบบไอ้3ทหารเสือเนี่ยมีแค่กันดรามอนตัวเดียวนะครับที่เหลือก็จะไม่มีร่างพัฒนาอย่างเป็นทางการผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาที่ไหนดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวนะครับมันสามารถเสริมข้อมูลของดิจิมอนตัวไหนได้บ้างเนาะซึ่งขอเรียงตามลำดับที่เล่าของ3ทหารเสือมาเมื่อกี้เลยนะครับเริ่มที่เบลสตาร์มอนครับเบลสตาร์มอนเป็น3ทหารเสือตัวเดียวที่มีร่าง X Antibody นะครับผมซึ่งพอเขากลายเป็น X Antibody เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าปีกของเขาเนี่ยมีการพัฒนานะครับกลายเป็นสีม่วงดำซึ่งสีม่วงดำนี้นะครับมันสื่อถึงการทำลายล้างนั่นหมายความว่าตัวของเบลสตาร์มอน X นะครับเขาก็จะมีความสามารถในการโจมตีเพื่อที่จะทำลายล้างศัตรูได้ดีมากยิ่งขึ้นปืนรากบัวของเบลสตาร์มอนนะครับรีโซมาตลอดเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นไปแล้วก็เขาจะมีปืนขนาดเล็กเพิ่มขึ้นมาซึ่งปืนนี้ก็เป็นปืนที่วาลคานัสมอนทำเหมือนกันนะครับปืนมีชื่อว่าเปปิโนครับซึ่งรีโซมาตลอดเนี่ยเป็นรากบัวใช่ไหมส่วนเปปิโนภาษาสเปนจะแปลว่าแตงกวาครับก็ให้เป็นมังสวิรัติกันไปเลยนะสำหรับตระกูลเบลสตาร์มอนซึ่งร่างกายเนี่ยไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าตัวของเบลสตาร์มอน X เขาจะสามารถใช้ปีกเนี่ยในการเคลื่อนที่ที่มีความพลิ้วไหวมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็พลังกายเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่าร่างกายไม่ได้เปลี่ยนไป มากก็ตามนะแล้วก็เบลสตาร์มอน X นะครับเขาจะมีศิลปะการเคลื่อนที่อย่างหนึ่งซึ่งเป็นศิลปะที่อธิบายง่ายๆว่าเขาสามารถชักปืนขึ้นมายิงศัตรูได้ไม่ว่าจะอยู่ในท่วงท่าไหนก็ตามนะครับเรียกว่าเป็นผู้ชำนาญการใช้ปืนอย่างเต็มร้อยไปแล้วนะครับโดยบางครั้งการเคลื่อนที่ของเบลสตาร์มอน X จะมีความสวยงามมากศัตรูก็จะดูมัวดูการเคลื่อนที่อันสวยงามของเบลสตาร์มอน X แล้วก็ถูกเบลสตาร์มอน X ยิงปลิดชีพโดยที่ไม่ทันรู้ตัวนั่นเองเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่อันสวยงามการเคลื่อนที่อันสง่างามแล้วก็สังหารศัตรูโดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวได้นั่นเองนะครับท่าไม้ตาย Fly Bullet นะครับผมจะมีการอัปเกรดไปเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Fly Bullet Second ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็จะเป็นการยิงกระสุนนำวิถีโจมตีใส่ศัตรูนะครับโดยที่ว่ากระสุนจะมีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่แปลกประหลาดศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นการเคลื่อนที่และไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนที่ได้นะครับเรียกว่ามีความแม่นยำและมีพลังทำลายล้างที่สูงกว่า Fly Bullet ของเบลสตาร์มอนตัวปกติเยอะเลยนะครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาของเบลสตาร์มอน X นะครับคือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Distancia Zero ครับท่าไม้ตายนี้คือเบลสตาร์มอน X เขาจะสยายปีกของเขานะครับซึ่งปีกนี้พอสยายออกแล้วใช้ท่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นตัวเบลสตาร์มอน X นะครับแล้วเบลสตาร์มอน X ก็จะลอบเข้าไปประชิดตัวศัตรูเสร็จปุ๊บเนี่ยจะใช้ปืนยิงโจมตีในระยะประชิดซึ่งศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปก็ไม่รอดครับผมโดนยิงระยะประชิดแบบนี้คือได้รับความเสียหายถึงชีวิตในทันทีนะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับแม็กนาคิดมอนครับผมไอตัวนี้มีชื่อว่า Avenge Kidmon ครับ Avenge Kidmon นะครับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมนุษย์มังกรประเภทไวรัสนะครับตอนแรกที่เห็นไอตัวนี้นึกว่าเป็นเพื่อนของไอแม็กนาคิดมอนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ครับผมมันจะมีดิจิมอนกลุ่มหนึ่งครับผมที่ผมบอกไว้ว่ามีการดวลกับแม็กนาคิดมอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พ่ายแพ้ไปดิจิมอนที่พ่ายแพ้ต่อแม็กนาคิดมอนนะครับบางตัวนะครับมันจะมีแรงแค้นมีความคลั่งที่แบบว่าอยากจะล้างแค้นไอ้แม็กนาคิดมอนเนี่ยมากเลยนะครับจิตใจที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านลบแบบนี้นะครับมันจะหล่อหลอมดิจิคอร์ของดิจิมอนตัวนั้นครับผมแล้วก็ทำให้ดิจิมอนตัวนั้นกลายร่างเป็น Avenge Kidmon นะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับมันเป็นดิจิมอนที่เหมือนจะเกิดมาเพื่อล้างแค้นแม็กนาคิดมอนแต่ว่าน่าเสียดายครับผมพอดิจิคอร์ถูกความแค้นกัดกินแล้วก็กลายเป็นดิจิมอนตัวนี้ Avenge Kidmon นะครับมันจะเหมือนกับว่ามีความคลั่งมีความโกรธอยู่ในตัวปะทุขึ้นมาอย่างมหาศาลและสุดท้ายครับผมมันจะลืมว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะล้างแค้นแม็กนาคิดมอนครับสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นดิจิมอนที่โหยหาแต่การทำลายยิ่งกว่าแม็กนาคิดมอนนะครับแม็กนาคิดมอนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาก็มีความคิดถึงพวกพ้องมีการคิดถึงเพื่อนอะไรพวกนี้นะแต่ว่าตัวของ Avenge Kidmon ไม่มีแล้วครับผมท่าไม้ตายของ Avenge Kidmon นะครับผมท่าแรกมีชื่อว่า Destruction Trigger ครับท่าไม้ตายนี้คือเขาจะเข้าประชิดตัวศัตรูกระทืบศัตรูให้ติดพื้นนะครับแล้วก็เอาปืนที่ขาของเขาเนี่ยแหละครับยิงกระหน่ำใส่ศัตรูแบบระยะประชิดท่าไม้ตายเหมือนของกันดามอนที่บอกเมื่อกี้แต่เหมือนกันดามอนเขาจะใช้ปืนกระบอกอื่นที่อยู่ตามตัวนะครับยิงโจมตีใช่ไหมแต่ว่า ของ Avenge Kidmon คือใช้ปืนที่เท้าเนี่ยนะครับยิงกระหน่ำศัตรูแบบฝังเข้าไปเลย คือแบบฟังแล้วดูโหดมากจริงๆนะส่วนท่าไม้ตายที่2นะครับเขาจะยิงลูกพลังใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ลูกพลังนั้นจะเหมือนเป็นกระสุนนำวิถีนะครับทำให้ Avenge Kidmon ยิงปืนที่เป็นกระสุนทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูนะครับท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่า Mystery Bullet Rain ครับเป็นท่าไม้ตายที่เขาจะยิงกระหน่ำหาฝนกระสุนของเขาเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูนะโดยที่ว่าไอ้ลูกพลังที่เขายิงไปตอนแรกครับมันจะเป็นตัวนำวิถีกระสุนของท่าไม้ตายนี้นะครับยิงถล่มใส่ศัตรูได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าโดนลูกพลังที่ Avenge Kidmon มันยิงใส่ตอนแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยท่าไม้ตาย Mystery Bullet Rain นี้นะครับก็จะตามไปเอาชีวิตของดิจิมอนเป้าหมายตัวนั้นได้นั่นเองคือรูปร่างอะไรพวกนี้มันก็มีความคล้ายกับแม็กนาคิดมอนเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมพอมันเป็นดิจิมอนที่เกิดจากความโกรธแค้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความโหดร้ายไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ดีนะครับเหมือนกับอย่างแม็กนาคิดมอนอย่างเงี้ยเขาก็พอจะมีสติสัมปชัญญะหน่อยนะครับแต่ว่าตัว Avenge Kidmon ไม่มีเลยครับผมเป็นตัวอันตรายอย่างแท้จริงนะต่อไปก็จะเป็นดิจิมอนที่เกี่ยวข้องกับกันดรามอนนะครับผมซึ่งถ้าเอาที่เกี่ยวข้องจริงๆก็คงเป็นมุเกนดรามอนแหละแต่ว่ามุเกนดรามอนเนี่ยผมเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วนะครับเลยจะขอเล่าในเรื่องของสายพัฒนาของกันดรามอนซึ่งเป็นตัวเดียวเลยที่ผมสามารถหาร่างพัฒนาของไอ้สามทหารเสือนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากว่าจะเป็นกันดรามอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนตัวไหนมาก่อนบ้างเริ่มจากร่างเจริญวัยก่อนนะครับร่างเจริญวัยเนี่ยเท่าที่ผมดูจากเว็บที่มันพอจะบอกสายวิวัฒนาการได้นะครับก็คือจะเป็นทอยอากุมอนสีดำครับทอยอากุมอนสีดำนะครับเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบ puppet ประเภทไวรัสซึ่งที่จริงมันก็จะมีดิจิมอนอีกตัวหนึ่งเนาะก็คือทอยอากุมอนทอยอากุมอนเนี่ยจะเป็นดิจิมอนที่มีการใช้พวกแบบตัวต่อเลโก้อะไรพวกนี้สีต่างๆสีดูสดใสหน่อยแต่ว่าตัวของสีดำเนี่ยมันเป็นประเภทไวรัสเลยครับผมก็คือมันเกิดจากการที่ว่าเด็กๆมีการทิ้งของเล่นอย่างไม่ใยดีนะครับความรู้สึกเชิงลบด้านนั้นก็ก่อให้กำเนิดเป็นตัวทอยอากุมอนสีดำตัวนี้นะครับทอยอากุมอนสีดำมีท่าโจมตีที่มีชื่อว่าทอยเฟรมครับผมซึ่งเป็นท่าไม้ตายเดียวกับทอยอากุมอนเลยแล้วพอทอยอากุมอนสีดำเขาพัฒนาร่างนะครับเขาจะกลายร่างเป็นรีโวมอนตัวนี้นะครับรีโวมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภทไวรัสครับซึ่งทุกคนจำได้ไหมว่าตอนที่ผมเล่าถึงแม็กนาคิดมอนนะครับแม็กนาคิดมอนเขาจะมีการบอกว่าไอรีโวมอนเนี่ยมันคือเพื่อนของเขาเองนะครับซึ่งต้องบอกว่ารีโวมอนดันกลายเป็นสายพัฒนาของกันดรามอนแล้วก็กลายเป็นเพื่อนของ1ใน3ทหารเสือเหมือนกันอย่างแม็กนาคิดมอนซะอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ยังหาข้อมูลชัวร์ๆไม่ได้นะผมแอบคิดด้วยซ้ำว่ารีโวมอนนะครับมันสามารถแปลงร่างเป็นแม็กนาคิดมอนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีข้อมูลชัวร์ครับผมข้อมูลที่ผมหาได้ก็แค่ว่ารีโวมอนมันเป็นสายพัฒนาของกันดรามอนก็เท่านั้นเองนะครับร่างกายของรีโวมอนก็สมกับเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์ดีนะเขาจะมีการใช้ปืนในการต่อสู้นะครับซึ่งปืนของเขาจะอยู่ที่มือทั้งสองข้างแล้วก็อยู่ที่ลำตัวของเขานั่นเองนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีจิตใจที่รักคุณธรรมเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องการกำจัดดิจิมอนไวรัสให้หมดสิ้นไปเขาเนี่ยมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือมักจะตัดสินพวกดิจิมอนไวรัสทันทีนะครับว่าเป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยดิจิมอนไวรัสดีๆมันก็มีอยู่ใช่ไหมแต่ว่าการด่วนตัดสินอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เป็นภัยต่อดิจิมอนตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเขารู้ว่าดิจิมอนตัวนี้เป็นไวรัสปุ๊บก็เข้าเล่นงานแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวซึ่งดิจิมอนไวรัสบางตัวก็รู้นิสัยนี้ของรีโวมอนเป็นอย่างดีนะครับก็ ถ้าเจอไอ้ตัวนี้ก็เลือกที่จะหนีเลือกที่จะไม่หาเรื่องเลือกที่จะไม่ข้องเกี่ยวกับรีโวมอนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องกันซะอย่างนั้นนะท่าไม้ตายของเขานะครับคือการยิงปืนทั้ง2มือของรีโวมอนนะครับก็คือเป็นการยิงปืนธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าท่าไม้ตายที่ยิงปืนตรงลำตัวของรีโวมอนนะครับจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Justice Blitz ครับผมซึ่งก็จะเป็นการยิงกระสุนแห่งความเที่ยงธรรมโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองเสร็จปุ๊บพอรีโวมอนเขาพัฒนาร่างกายเป็นร่างสมบูรณ์ใช่ไหมเขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่ามาเมทีรามอนครับซึ่งในตัวนี้ผมก็เล่าไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันเนาะคือมันเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์นะครับรูปแบบกลายพันธุ์แล้วก็ประเภท Data ครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้ผมเซอร์ไพรส์ว่ามันพัฒนาร่างสุดยอดกลายเป็นกันดรามอนได้ด้วยซึ่งอันนี้แบบแปลกใจเพราะว่าตัวของมาเมทีรามอนเองดูแล้วมันมีความเป็นไดโนเสาร์เพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่ถือกำเนิดจากข้อมูลของทีราโนมอนครับซึ่งทีราโนมอนก็เป็นดิจิมอนไดโนเสาร์ใช่ไหมแล้วก็เขาจะมีความเป็นมาเมมอนด้วยก็คือตัวเล็กถ้าจะเอาเหตุผลอันชอบธรรมว่าทำไมเขาถึงกลายร่างเป็นกันดรามอนได้ก็คงเป็นประมาณว่าเขาก็มีความเป็นเหล็กอยู่ในร่างกายแล้วก็มีความเป็นมังกรอยู่ในตัวนะครับแล้วสุดท้ายก็พัฒนาร่างกายเป็นกันดรามอนอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะสงสัยเลยก็คือตัวของมาเมทีรามอนเขาเป็นดิจิมอนที่มีขนาดเล็กมากเลยนะครับบางครั้งก็เคลื่อนที่เป็นฝูงบางครั้งก็ฉายเดี่ยวนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีความมั่นใจในการต่อสู้ประมาณหนึ่งนะครับด้วยความที่เขาเป็นร่างสมบูรณ์เนาะเขาเป็นดิจิมอนที่ถนัดในเรื่องของการกัดนะครับผมสามารถกัดทุกสิ่งทุกอย่างขยี้นู่นขยี้นี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะอย่างท่าไม้ตายแบบมาเมไบเทาซันอย่างเงี้ยก็เป็นท่าไม้ตายที่ทำให้มาเมทีรามอนสามารถกัดกระหน่ำศัตรูได้ 1,000 ครั้งในชั่วพริบตาอย่างเงี้ยคือความสามารถในการต่อสู้องค์รวมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับที่ผมสงสัยเลยก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกันดรามอนเนี่ยตัวเขาใหญ่ขนาดไหนอันเนี้ยอยากรู้แต่ว่าผมแอบคาดเดาไว้ว่าเขาก็คงตัวใหญ่ประมาณมูเกนดรามอนหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อแบบเป็นแนวหน้าของแคร็กทีมเนี่ยมันก็ควรที่จะขนาดตัวพอๆกันหรือไม่แต่ว่าถ้าพอมามองในมุมของความเป็นดิจิมอน3ทหารเสือเนี่ยไอเบลสตาร์มอนกับแมกนาคิดมอนมันก็ไม่น่าจะใช่ดิจิมอนที่ตัวใหญ่อะไรนะครับกันดรามอนเองก็ไม่น่าจะแบบใหญ่เกินไปที่จะเข้ามาอยู่ใน3ทหารเสือนี้หรือเปล่าก็คาดเดาไซส์ยากนะครับแต่ว่าที่แน่นอนเลยก็คือว่ามาเมทีรามอนเนี่ยเขาตัวเล็กมากๆถ้าพัฒนาเป็นกันดรามอนแล้วถ้ากันดรามอนมีขนาดเท่ากับมูเกนดรามอนเนี่ยแสดงว่าเป็นการขยายตัวที่แบบมหาศาลมากๆเลยนะครับซึ่งกันดรามอนเองเนี่ยผมก็รอดูเหมือนกันนะครับว่าวันหนึ่งเขาจะมาปรากฏตัวในอนิเมะให้เราเห็นกันหรือเปล่าเนาะอยากจะพอแบบเห็นขนาดของมันเงี้ยจะได้คาดเดาได้ว่าเอ้ยมันสมเหตุสมผลกับมาเมทีรามอนขนาดไหนนะครับโอเคนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของดิจิมอน3ทหารเสือนะครับแล้วก็ข้อมูลดิจิมอนที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกมันทั้ง3ตัวนะครับโดยรวมวันนี้ก็มาเล่าข้อมูลของดิจิมอนให้ฟังกันประมาณ8ตัวนะครับผมถ้าผู้ชมใดที่รู้จักดิจิมอน3ทหารเสืออยู่แล้วนะครับมีข้อมูลอื่นสามารถเพิ่มเติมได้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยสิ่งที่ผมอยากรู้เลยก็คือว่าไอ้แม็กนาคิดมอนกับเบลสตาร์มอนเนี่ยมีสายพัฒนาที่เป็นทางการหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าที่ผมหาดูไม่มีนะครับอย่างที่บอกไปถ้าใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์นะพูดคุยนะครับให้ข้อมูลเสริมกันเข้ามาได้เลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ request มาเนาะผมก็เหมือนกับได้รู้จักดิจิมอนอีกแนวหนึ่งนะครับโอ้โห3ทหารเสือผู้ใช้ปืนข้อมูลแบบน่าสนใจหลายตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละครับถ้าฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ